มาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ วันนี้ ได้เวลาพาแซ่บจุ๋มศรีเด้อ ฮ้อนๆ พุ้นนะ เส้นหมี่เด้อนี่เด้อ วันนี้กินเส้นหมี่นะคะ กินสไตล์อีสานเด้อจ้ะ เป็นแบบสไตล์อุดร มีหมากพริกจี่นำ แล้วก็ผัก ผักเด้อ แกล้มเอา กะปิค่ะ กะปิ กะปิแพ้จ้า ใหม่ๆ เลยนี่แกะกล่อง มา อันดับแรกใส่กะปิก่อนนะคะ แล้วก็พันผักต้วยเอานะคะ ปรุงแล้วเด้อ ใส่ข้างในแล้ว ผักสลัด หมูจิ้มกะปิ ชื่นจ้ะ ชื่นจ้ะ กะปิอีกจักบาทเด้อ อย่าลืมแกล้มผักเด้อ จะได้แซ่บๆ ผักเนี่ย ถั่ว ว่าพริกจิ้มใส่กะปิก็ได้เนาะ โอ้ย เผ็ด ผัก ผักกัน แซ่บ ขาดไม่ได้ก็คือกะปินะคะ